โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตกิจกรรมวันศุกร์กันนะครับไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเล่นไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับนี่อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกก็ได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางในการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผมไปดูกันนะครับผม ก็อย่าเริ่มมันที่แลกแสงก่อนเหมือนเดิมก็มีลิงไฟ2ตัวเลยนะแล้วก็มีชาเวอร์ส มีนิมเฟียวอลเคเนียนนะครับมีเครดิโอมีฮูป้าเข้าด้วยนะเนี่ย ฮูป้า2ล่าง เจเนเซกเมโลเอต้า2ล่างเลยนะครับ วิตินี่นะครับเรนโดลอส2ล่างเลย มีทันเดอร์ลอส2ล่างแล้วก็ทอร์นาดัส2ล่าง วิลิทอร์นาดัสล่างหนึ่งแล้วก็วิลิซิออน เทอราคิออนแล้วก็การ์ดอนใต้ดินนะครับผมตัวนี้ เมื่ออาทิตย์ก่อนเป็นไคโอกาใต้ทะเลเนาะ โอเคต่อมากิจกรรมสุ่มเทพ10ครั้งนะครับ เป็นโอ้เดี๋ยวก่อนนะ เป็นกิจกรรมสุ่มเทพ10ครั้งแล้วก็คืนเพชร 30% ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มโซกาเลโอวันนี้เนี่ยนะครับจะได้เพชรคืนถึง 7,400 เลยนะครับก็ค่อนข้างคุ้มนะ ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ แล้วก็กิจกรรมใช้เพชร 10,000 เนี่ยก็จะเป็นดิสกิลสีทองทั้งหมด7ชิ้นนะครับถือว่าเป็นสีทองเลยนะกดออกมาได้สีทองเลยนะครับตรงนี้ ถือว่าดีนะครับผมตรงนี้นะ ผ่าน ต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจถุงรางวัลนะฮะ ถุงรางวัลเนี่ยก็จะเป็นพวกบริเวณนะบริเวณ แล้วก็จะมีพลังกายมีแค่2อย่างนะครับที่น่าสนใจแค่นั้น ต่อมาเป็นกิจวงล้อ วงล้อเพชรนะฮะ ก็สามารถที่จะหมุนได้นะครับ500หมุนกันเลยดีกว่า เป็นกิจวงล้อเพชรนะครับ หยวนหยวน750ก็หักล้างกันเหลือ250เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เอ้ยถึง3เดือนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอ้าวกิจกรรมคืนของนะครับมาเฉยเลยนะฮะ จริงๆมันต้องมาอีกเดือนหนึ่งไม่ใช่เหรอวะนี่มึงอ๋อนี่ก่อนนี่จะกลางปีแล้วนี่หว่าโอเคนะครับกิจคืนของนะครับก็ให้ทุกคนครับเอาของมาคืนอย่างเงี้ยก็แค่คืนของแบบนี้ครับสมมตินะสมมติเนี่ยคืนของ อย่างเงี้ยสมมติเนี่ยคืนของไปอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผมก็จะเอาดิสกิลมาคืนนะครับว่ามันได้เยอะดี สมมติกิจคืนของนะครับพวกของต่างๆอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ ไล่ไปนะครับกิจคืนของ ก็จะมีพวก เฉดชิปก็แลกได้นะครับ เหรียญแฟต DNA อย่างเงี้ย DNA ยัดไปเลย DNA ได้เยอะอยู่นะครับ สติกเกอร์เศษชิปทั่วไปนะครับ แลกได้หมดเลยนะครับก็มาคืนของ ถามว่าคืนของแล้วก็มาแลกอะไรบ้างครับหลักๆเลยก็จะมีโปเกมอนนะฮะ มีกิราดอสร่างเมกาครับใช้ 20,000 แต้ม 1 เพชรนะครับแล้วก็มีพิกาชูเรสนะครับ 20,000 แต้ม 1 เพชร กาชอมร่างพิเศษนะครับ 20,000 แต้ม 5,000 เพชร แล้วก็เซอร์ไนท์ร่างพิเศษนะครับ 20,000 แต้ม 5,000 เพชรแล้วก็คิมแกลนนะฮะเป็นโปเกมอนมังกรนะครับ 20,000 แต้ม 5,000 เพชรแล้วก็นี่ครับสติกเกอร์นะครับร่าง Resonance นะครับของกิราติน่านะครับ ค่อนข้างหายากนะตัวนี้ นะครับแล้วก็มีเศษชิปของกัตลอดนะใครเล่นทีมมืดอยู่นะฮะก็ 400 แต้มนะครับ 400 เพชรต่อ 4 ชิ้นนะครับผมก็คูณไปนะครับคูณ 100อ่ะนะครับเนี่ยมันคูณได้ 100 แล้วก็ฟิโนโมซ่าบอสโลกแล้วก็มีนี่ครับสติกเกอร์ master ครับใครมีอยู่แล้วนะครับจะทำ master ก็ตรงนี้เลยนะครับ200 แต้ม 200 เพชร 2 ชิ้นนะฮะมันจะเป็นกัตลอดเองนะครับฟิโนโมซ่าเองนะครับหรือกิราติน่าเองรวมไปถึงนะฮะไซครอมกับเรซิลัม master นะครับมี master อยู่ 5 ตัวนะฮะตรงนี้ ไอสติกเกอร์ master ของไซครอมเรซิลัมเนี่ยมันหาจากการเชียร์พันธไมตรีแบบระดับ master นะฮะแต่ว่าใครที่ยังไม่มีก็สามารถหาได้จากทางนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ครับร่าง master อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือพิกาชูเรสนะครับรวมถึงไดแม็กด้วยนะครับก็ใช้แต้มตรงนี้แลกเหมือนกัน นะครับผม แล้วก็จะมีนี่เลยนะครับสำหรับไอเทมที่เอาไว้ใช้วิวัฒนาการนะครับ ในส่วนของกิราติน่าให้เป็น original form หรือเป็นตัว buff ธาตุผีนะครับก็เตรียมเพชรไว้600 6,000 เพชรนะครับไม่ใช่600แล้วก็แต้ม 1,200 แต้มเท่านั้นเองนะครับผม รวมไปถึงนี่ครับอาวุธสุดยอดของกิราติน่านะครับก็แลกจากตรงนี้เช่นกันแล้วก็คริสตัลนะครับที่เอาไปอัพเส้นทางเทรนเนอร์นะครับหลายๆคนก็อาจจะต้องการมันแต่ว่าผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องแลกตรงนี้ก็ได้ไอ้ตรงนี้มันไปหาจาก เส้นทางเทรนเนอร์ที่เล่นทีมข้ามเซิร์ฟตอนกลางวันได้รวมไปถึงอุปกรณ์บวก3ทุกชนิดเลยนะครับก็จะมีให้แลกนะครับผม แล้วก็จะมีนี่เลยไบแม็กซ์นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ครับบัตรจับระดับสูงเดี๋ยวก่อนนะ ไอเทพหลุดในเขตจับเพิ่งจะมาเดือนที่แล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมกิจกรรมเอาของคืนมันถึงมาเร็วขนาดนี้ถูกไหมฮะ ผมก็เลยงงว่าทำไมเอาคืนของมันมาไวมากๆนะฮะปกติพอกิจกรรมคืนของมาใช่ไหมเนี่ยกิจกรรมคืนของมันเพิ่งมาต้นเดือนที่แล้วเองนะ ถูกไหมครับแล้วก็ประมาณที่ผมบอกว่าหลังสงกรานต์มันจะมีกิจเทพหลุดเข้ามาแล้วมันก็มาจริงๆใช่ไหมแต่เคสนี้ครับ ก็คือ อย่างเคสนี้ก็คือเนี่ย ต้นเดือนพฤษภาคืนของมาอีกแล้วแสดงว่าเทพหลุดจะมาเดือนนี้อีกแล้วเหรอ แปลกปกตินะครับคืนของจะมา3เดือนครั้งนะครับจริงๆมันจะต้องมาอีกทีประมาณ6เดือน7นู่นเลยนะ อันนี้มันมาไวมากๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงหรือ GM ปรับเปลี่ยนระบบอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็สำหรับใครที่ไม่ได้แลกโปเกมอนเทพก็แนะนำให้แลกใบเนี่ยใบจับไว้เลยนะฮะบัตรจับเนี่ย300ใบสูงสุดก็เตรียมไว้300เพชรเองนะฮะแล้วก็ 30,000 แต้มเท่านั้นหรือใครอยากจะสุ่มกาชาแลก บัตรฟักไข่ก็ได้นะครับผมอ่ะตรงนี้ก็พูดเยอะหน่อยนึง ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับสำหรับเติมเงินเรื่องรางวัลเนี่ยนะครับ 2,000 เพชรนะครับรางวัล A จะเป็นเศษชิปของเมลทันนะครับผมแล้วก็ ทั่วไปอีก40รางวัล B จะเป็นหนังสือการ์ดอน60นะครับแล้วก็เศษชิป40นะฮะ ส่วน 3,500 เพชรจะเป็นสติ๊กเกอร์ร่าง Master นะครับของซีการ์ดแฟร์นะครับแล้วก็เศษชิป100รางวัล B ก็จะเป็นหนังสือการ์ดอน100ครับแล้วก็เศษชิป100เหมือนกัน ต่อมา 7,000 เพชรครับเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์ร่าง Master นะครับของซีการ์ดแฟร์นะครับส่วนรางวัล B เนี่ยจะเป็นสติ๊กเกอร์ร่าง Master ของเมเมทันนะครับผม ส่วน 15,000 นะครับ 15,000 เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งฟาร์มนะครับหายากนะครับแล้วก็เศษชิปรางวัล B จะเป็นสติ๊กเกอร์ไดแม็กนะครับของเมเมทันนะครับผมส่วน 30,000 เพชรนี่คือ max สุดแล้วนะก็จะเป็นพวกตุ๊กตาพาวเกียร์แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งฟาร์มทั้ง A ทั้ง B เลยนะครับผมอ่ะใครมีกำลังก็มาเติมได้นะครับใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะต่อมานะครับ กิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรมใหม่นะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับ นี่นะครับโปเกมอนสุดเทพนะครับปกติแล้วเนี่ยกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะเป็นเนคอสมานะฮะเป็นเมกาเนคอสมาแต่วันนี้นะฮะมาแล้วนะครับ Eternatus นะครับหรือมุเกนไดนานะครับเข้ามาอยู่ในกิจกรรมโปเกมอนสุดเทพนะครับก็คือให้เราสุ่มเพชรอะไรนะครับผมสุ่มเพชร เพื่อที่จะลุ้นรับมุเกนไดนานั่นเองนะครับผมก็สุ่ม1ครั้ง50เพชรสุ่ม30ครั้ง 1,400 เพชรสุ่ม100ครั้งนะครับ 4,500 เพชรนะครับผม ทุกๆ30คะแนนก็จะได้ของรางวัลนะครับจะได้หนังสือกราดอน100คะแนน300คะแนน 1,000 คะแนนแล้วก็ 2,000 คะแนนหนังสือกราดอนจะได้จากตรงนี้ด้วยนะครับผมมาใหม่นะปกติมันจะไม่ได้หนังสือกราดอนนะแล้วก็สะสมนะครับ คะแนนนะครับ เพื่อที่จะรับในส่วนของเศษชิปมุเกนไดนานะครับอันดับ1 300อันดับ2 200อันดับ3 100ครับอันดับ4ถึง6 70อันดับ7ถึง10 40อันดับ11ถึง15 30อันดับ16ถึง20 20คืออันเนี้ยแต่ก่อนอะตรงด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นเศษชิปของเนคอสมา ส่วน เนคอสมาเมกาเนี่ยจะอยู่ในกิจกรรมสุ่มตรงนี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุ่ม นะครับรางวัลที่ได้รับหรือแม้กระทั่งสะสมคะแนนได้เศษชิปมันจะเป็นมุเกนไดนาทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำอันดับได้ดีก็มีโอกาสได้เศษมุเกนไดนาแล้วก็สะสมไปเรื่อยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมุเกนไดนาอาจจะมาอยู่ในกิจกรรมปาฏิหาริย์เอาหนังสือการ์ดอนแรกก็เป็นได้นะครับเหมือนในคอสมาแต่ก่อนในคอสมาก็หายากงี้แหละนะครับสุดท้ายท้ายสุดมันก็จะโผล่มาที่กิจปาฏิหาริย์อยู่ดีแต่ก็ไม่แน่นะใครที่เล่นเซิร์ฟนอกมาก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับว่าณปัจจุบันเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาได้มุเกนไดนาแบบไหนกันบ้างนะครับผม อ่ะโอเคนะประมาณนี้อันดับ1ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะ <laughs> อ่ะโอเคส่วนรางวัลที่เราจะได้รับเนี่ยในการสุ่มเนี่ยก็จะมีโอกาสได้มุเกนไดน่าด้วยแต่คิดว่าคงจะยากนะฮะแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เซตประดับโฮโอประดับทันเดอร์อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็สำหรับใครที่ ทองหนาทองแน่นเอ้ยเพชรหนาเพชรแน่นก็มาจัดกันได้เลยนะครับของดีของแรงมาแล้วครับ อ่ะต่อมานะครับก็นี่เลยอย่างที่ผมบอกครับอันดับเติมเงินข้ามเซิร์ฟนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ คุณจะได้มุเกนไดน่าเลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งสุ่มอะไรทั้งสิ้นคุณก็แค่เติมเงินนะครับอันนี้มันมีอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะมีโปเกมอนเทพตัวไหนก็ตามที่เข้ามาในระบบใหม่นะครับมันก็จะมีการ จัดอันดับเติมเงินเพื่อที่จะรับเศษชิปในส่วนของมุเกนไดน่าไปอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ได้เศษมุเกนไดน่านะครับตามจำนวนลำดับแล้วกันนะอันดับ1ก็ได้200ชิ้นก็แลกได้เลยนะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นกองทุนจำกัดเวลาครับก็จะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของ Primal Deca นะครับ 6,250 เพชรนะฮะ แล้วก็ reset นิสัยนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งโปเกมอนโจมตีกายภาพนะครับสาย damage ให้เป็นยึดติดนะครับสายเปิด buff นะให้เป็นล่าเริงนะครับส่วนโปเกมอนโจมตีสายเวท special attack นะครับสาย damage ให้เป็นโบราณนะครับสายเปิด buff ให้เป็นขี้ขลาดนะประมาณนี้ ต่อมาก็มีกิจฟื้นฟูทรัพยากรครับสำหรับใครที่อยากจะฟื้นฟูพวกพลังกายนะครับก็สามารถมาฟื้นฟูตัวนี้ได้นะครับ900เพชรเองได้900หน่วยถือว่าคุ้มมากๆกรณีที่มันมีกิจกรรมสะสมใช้พลังกายเนี่ยก็มาแลกตรงนี้ได้ก็จะมีจุดหนึ่งที่ได้พลังกายค่อนข้างเยอะส่วนใครไม่มีแสดงว่าทุกคนรับพลังกายครบถ้วนตรงเวลานะ โอเคนะครับเรามาดูกันที่กิจปฏิหารกันบ้างนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับกิจปฏิหารเนี่ยก็500หนังสือการ์ดอนนะครับโปเกมอนเทพของเดือนนี้ก็จะมี Primal Deca กับซีการ์ดแฟร์นะใครที่ชอบเล่น2ตัวนี้ก็มาแลกกันได้นะครับรวมไปถึงสติกเกอร์ร่าง master ของโปเกมอนสุ่ม10ครั้งในสัปดาห์นี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีโซกาเลโอนะฮะ master เนี่ยจะใช้เศษชิป 5,000 นะ ส่วนโซโลอาร์คครับโปเกมอน buff ธาตุความมืดครับใช้หนังสือการ์ดอน750นะฮะแล้วก็นี่เลยบาเซฟารอนนะครับโปเกมอนไฟนะครับผีนะครับใช้เพชรกับเศษชิปทั่วไปแลกนะครับรวมไปถึงนะครับมีแค่3ตัวเนาะแล้วก็โปเกมอนเทพที่ใช้นะครับเศษชิปทั่วไป 5,000 เศษแรกตัวแรกก็จะเป็นนี่ครับนาริสมิลาดมาแล้วนะจริงๆนาริสมิลาดต้องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์แล้วเหมือนมันจะมีทูเกาะ2อาทิตย์ติดมั้งนะครับอ่ะก็ระบบกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ ก็มิลาดนะครับมาคู่กับนี่ครับเอนเต้ผีที่ผมบอกนะฮะส่วนหนังสือกราดอนเนี่ยนะครับก็แลกสติกเกอร์ master ของร่างมันเองนะครับอย่างละ500นะ แล้วก็นี่เลยครับเคนทารอสร่างแชมเปี้ยนนะครับใช้หนังสือกราดอนแลก200แล้วก็คอ skill SP เลือดนะครับ 7% นะครับใช้เศษชิป350นะครับผม แล้วก็พวกอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆบริเวณต่างๆนะครับรวมถึงตราต่อสู้นะฮะ เศษชิปทั่วไปใบแม็กซ์นะครับผมใครที่ถือคลองฟักทองอยู่ก็ฟักทองมาเปลี่ยนเป็นหนังสือการ์ดอนได้เพราะเกมเนี่ยมันใช้หนังสือการ์ดอนหมดแล้วนะฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับอันนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับคุณจะต้องเติม 30,000 เพชรขึ้นไปเท่านั้นนะฮะคุณจะใช้หนังสือการ์ดอนในการแลก ตัวปั๊มนะครับ Dynamax Shield King นะครับ ได้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ นอกเหนือจากที่มันล็อกอยู่นะครับ ก็กลับมาปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นถ้าใครเติมเอาเศษสติกเกอร์มาสเตอร์เมเมทอนเนี่ยก็มาแลกเป็นหนังสือได้นะครับ รวมถึงไดนาแม็กด้วยก็แลกได้เช่นกันนะครับ อาวุธสุดยอดก็แลกได้นะครับ รวมถึงนี่ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้คาฟูนะครับ หรือเนี่ยเออร์ชิฟูนะครับผมก็สามารถเอาเมลทันมาสลับปรับเปลี่ยนแลกกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวร่างมันเองนะครับ ตัวสติกเกอร์มาสเตอร์ตัวไดนาแม็กหรือตัวอาวุธนะฮะสามารถสับเปลี่ยนกันได้หมดนะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับ หลักๆนะ หลักๆที่เห็นวันนี้นะครับ ก็ตรงนี้มันมีกันอยู่แล้วเนาะ สำหรับปฏิหารนะครับ ก็มีซีกัดแฟร์กับไพมาริก้านะ แล้วก็มีสติกเกอร์ร่างมาสเตอร์ครับ ส่วนโปเกมอนใช้สถิตก็จะเป็น นาริสมิลาดกับเอนเต้ผีนะครับผม ส่วนกิจกรรมที่น่าสนใจวันนี้ก็จะมีมุกเกนไดนานะครับ ตรงนี้ มุกเกนไดนานะครับ แล้วก็นี่เลยครับ วงล้อเพชรนะครับผม แล้วก็นี่เลยนะครับ เอาของคืนนะฮะ เทพหลุดเตรียมกลับมาอีกแล้ว มาอย่างเร็ว แล้วก็ กิจกรรมสุ่มเทพคืนเพชร 30% นะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ